สัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะควาอรหังวัจโสภะควาอิติปิโสภะควาสัมมาสัมพุทธวัจโสภะควาอิติปิโสภะควาวิทาจลานะสัมปันโน วัจโจภาควาิทิปีโสภะควาสุปโตวัจโจภะควาิติปิโสภะควาโลกวิตวัจโจภาควาิติปิโสภะควาอนุตตาโลวัจโสภะควาิติปิโส ภะคะวาสัตถะเทวมโนสานังวัจโสภะคะวาิติปิโสภะคะวาวัตถวาจโสภะคะวาิติปิโสภะคะวาภะคะวาวัจโสภะคะวาอะระหันตังทะลลนังขัจฉามิอะระหันตัง लनमी सम्पों झलन कच्छोत्थं दिल मे पीठ चलन सम्पन्न चलन कच्छ मे विलन सम्पन्न तेलनं मे सुत चलन

สีลาสานน้ำมามิบุลิตาธรรมมาสานาเตสัลานังหัจจามิบุลิตาธรรมมาสานาเตสีลาสานน้ำมามิสัตสัตว์มโนสานังสัลานังหัจจามิสัตสัตว์มโนสานัง สิลาสานะมามิโพธิังกาลานะกาจามิโพธิังสิลาสานะมามิอิทิปิโสภะคะวะอิติปิโสภะคะวะลูกปขันโตอานิจาลักขานาภะละเมจสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอิติปิโสภะคะวะ เวทนาขันธตอนิจจลักขณาปาลมิจะสมปันโดยจิตปิโสภะข่าวิตปิโสภะข่าวสัญญาขันธตอนิจจลักขณาปาลมิจะสมปันโดยจิตปิโสภะขาวจิตปิโสภะ สังขารขันธ์ตอนิจจลักขณะปาลเมจะสมปันโดยติพิโสภคะวายทิพิโสภคะวะเวียญาณขันธ์ตอนิจจลักขณาปาลเม จะสัมปันโนติปิโสภะกะวะติปิโสภะควาปาตวิจักคะวะภะตาตุสมาธิญาณสัมปันโนาติปิโสภะควาอาโปจักคะวะภะตาตุสมาธิญาณสัมปันโนาติปิโสภะควา เอโจตักวพัทตะตุสมาธิญาณสัมปันนติปิโสภะขวาววายุจักวัทตะตุสมาธิญาณสัมปันนติปิโสภะข่าวอาคาสะจกข่าวพัตาตุสมาธิญาณสัมปันนต दिपितो बकवाभिञ्जन च भवा पता तु समातिया न सम्पन्न दिपितो बक कामव चलता तु न टिपितो भवाता तु तुह लाचिका कमवचलोसमाध्य न सम्पन्न टि पितो भवाती सा कवचल तोसमाधिया न

มปันโนติปิโสภะควาปะละเนมมิตตวะสวัตติปามาวะจันละถาตุสมาธิญาณสัมปันโนติปิโสภะควาลูปาวะจันละถาตุสมาธิญา Nga Sampannoi Tipi Sopa Khava Pa Tham Ma Tha Na Du Pa Va Tra Tu Samadhi Ya Nga Sampannoi Tipi Sopa Tu Ti Ya Du Pa Va Tra อาติยัตนาลูปาวจัจจลตาตุสมาธิยนานสัมปันโอยที่ิโสภาวาตาตุตาชานลูปาวจัจจลตาตุสมาติยนานสัมปันโอยที่ปิโสภาวา ปัญจมัะชานูปาวจรธาตุสมาธิยาณสัมปันนัยติปิโสะคาวะอาลูปาวจรธาตุสมาธิญาณสัมปันนัยติปิโสะคาวะอากาสนัญญายตนะ อาลูปาวัจลักาตุสมาธิญาณสัมปันน์ทิปิโสภควาเวญญาณัญญาตนะอาลูปาวัจลักาตุสมาธิญาณสัมปันน้ยทิปิโสภควาอาจิจัยญาณตนะอาลูปาวัจลั ตูสมาธิญาณสัมปันโนยติปิโสภะคะวะเนวสัญญาญาสัญญายะตนะอาลุปาวะจลาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนยติปิโสภะคะวะโลกุตจลาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน ติปิโสบะคขวาโสตปติมาคาตาตุสมาธิยานะสัมปันโน้อยติปิโสบะคขวะสกัตถาคามิปติมัคคตาตุสมาธิยานะสัมปันโน้อยติปิโสบาคขวะ อนาคามิปัตติมาขคทาตุสัมมาธิญาณสัมปันโนยิปิโสภะคะวาอาลาหัตาปัตติมาขคทาตุสัมมาธิญาณสัมปันน้อยยิปโสภะคะวาสตาปัตติภะละธาตุสมมาธิญาณสัมปันน้อยยิปโสภะคะวา สกาตคามิปัติภะละาตสสมาทิยา นาสัมพันน้อยทิ่ปิโสปัทวาอนาคามิปาติภะลธาตุสมาทิยานาสัมพันน้อยที่ปิโสปัทวาอาลาหะตปาติภะลธาตุสมาทิยานาสัมพันน้อยทิ่ปิโสปัทวาอาอาญาวชีวังพโคตังสาลณน मि सम्भूति पञ्च इशलो कुशल नमो कुटाय नमो धमाय Nam mô sang kha ya pancha pota ma, ma sáng ango sang vi ta buka ya ba sa so he ya sa, sa, sa อาอานิเตจสุเนมะภูจนาวิเวอาสังวิสุโลกุสะภุภะอิาะวะสุสสะวิโกสะลาธรรมจิตวิอาติตติปิโสภควาอะหังอาอายาวจีวังโกตัง Tà-la-na, cá-chà-mi-sà-puti-panta-isalo-kusala-Dhamma-nanda-vangko-iti-samma-samputa-sukala-no-ya-va-je-vangko-tà-la-na, cá-chà-mi-chà-tu-maha-nasika-kusala-Dhamma.

ห้ามสัตต์ปัญจสัตต์สัตต์ปัลเมีอนุตลุยมะกะขะยาวะชีวะงพุทธังศาลนังกาจามิติตาอิสโลกุสลาธรรมะปุยญาปคะ li sa tam sa la thi ya va chi tha ta la nang ka cha mi ma la la thi e sa lo ku sa la tham ma he tu po va sa Ve vamano sanang tathaya vachiva โคตังสานังกาจามิปาลนิมิตตวสัวัตติอิสโลกุสลาธรรมะสังฆาลขันโตทุขังอนิจังอนัตตาดูปะขันโตพุทธะปะพยาวิจิวาโคตังสานังกาจามิบัมมะอิสโลกุสลลาธรรมะ

Namo Buddhasa Namo Dhammasa Namo Sanghasa Vitti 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 Mitti Mitti Chitti Chitti Atti Atti Maya Suvat Di hôn tu holo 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 lô hô ya in da sa wa in sa

กบุตสาวะอาลหัตตสาวังสัพพสิทธิวิชาทลานะสาวังสัพพโลกะอาลียานังสาวังเหตินาสัจเานสุวัติหันตุสาวะงคนนังวัชวัลังเตชะวิริยังสิทธิกรรมังนิพพานาโมคังเวหังทัง สีลังปัญญานิขังกุญยังภะคยังตาปะสุขังสิลิโลปังยตทุวิสติเสนา เตนะสัจเจนะสุวติหันตุหูลูหูลูหูลูสวะหายะนะโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโูปะขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทโอคิติปิโสภะคะวานะโมธรรมะ ตุขังอนิจังอนัตตาโนบัขันโตเวทนาขันโตจัญญาขันโตสังกาลขันโตวิญญาณขันโตนโมสวาคันโต สกาวตาธรรมบโมสังฆัสสาวุขังอนิจจังอนัตตาโูปาคันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังฆาละันโทเิญญาณขันโทนโมสุปฏิปันโน pakawato sa wakasangko wa palita namo palita na mo butaya ma auto kang anita danata ya sa hayo mo na ma tu anata uwa ma awan mo na a ka te ni sa la na a la pa U Tang ma a u tu kang Ani Tang <coughs>